แต่หน่ออ่อนๆคือแบบไหนอ้าวเดี๋ยวคนจะเข้าใจไหนไม่เห็นมีหน่อเลยอ่ะหน่ออ่อนๆที่เราจะรู้จักกันรู้จักอยู่แล้วนี่แบบนี้ครับอ่ะตัวอย่างนะ อย่างเนี้ยทุกคนรู้จักเห็นหน่ออย่างเงี้ยครับจะรู้จักแต่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ก็มีท่านผู้มีพระคุณนะครับต้องการไผ่ซางหม่นถุงใหญ่ ยักษ์ ชุดนี้สองร้อยต้น ท่านก็ มีพื้นที่ที่สวยงาม อยากจะปลูกเพื่อปรับปรุง เขาเรียกปรับปรุงการภาษีอ่าท่านท่านบอกอย่างนี้นะเออเราก็เลยว่าขออนุญาตรีวิวด้วยเพราะว่าก็จะได้เป็นผลงานของลุงด้วยที่จะบันทึกไว้ว่าเราไปปลูกที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับชุดนี้ไปปลูกแถวแถว แถวแถว ไอสุวินทวงศ์ครับแถวแถวหนองจอกครับ ก็จะขึ้นขึ้นเออจะขึ้นไว้เย็นนี้แล้วก็ไปแต่เช้าเลยนะครับไปปลูกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปที่แปลงเนี่ยท่านนี้ก็คงจะเราก็จะขออนุญาตรีวิวไปด้วยเลยที่แปลงว่าเราทำงานอย่างไรนะครับชุดนี้ลองดูนะอาเทียบกับลุงแล้วกัน อ่า นี่นะ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ถุงนะนี่ นี่ดูราก อันนี้จะแถมให้แล้วให้แถมให้แล้วนะครับนี่สี่ต้นเวลาเราเพื่อเราจะนับของเนี่ยอ่าขออนุญาตบอกอย่างนี้นะครับ อ่าวิธีการนับเนี่ยมันจะง่ายมากคือเราจะเข้าแถวครับ เข้าแถวอันนี้แถวละเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหมอันนี้คือแถวละสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องนับยี่สิบนะเอานับนะครับอ่าลุงจะนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบครับ แล้วจะมีแถมให้อีกสี่นี่ครับ แถมให้สี่ทุกต้นรากแน่นมีหน่อ นะครับอันนี้ก็ลูกน้องก็คัดมาสวยๆแล้วรากแน่นมีหน่อทุกถุงมีหน่อรับประกันเรื่องหน่อทุกถุงครับ แล้วก็รากแน่นนะครับนี่อ่าบางอันก็จะเป็นหน่อแก่แล้วนะครับไอ้นี่นี่นี่อย่างนี้นะยกตัวอย่างนะครับบางท่านก็ไม่เห็นหน่อเพราะไงนี่มันเป็นหน่อที่ยืดแก่แล้วมันก็นี่อย่างนี้นะครับ แล้วอย่างนี้นะครับนี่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  แต่หน่ออ่อนๆคือแบบไหนอ้าวเดี๋ยวคนจะเข้าใจไหนไม่เห็นมีหน่อเลยอ่ะหน่ออ่อนๆที่เราจะรู้จักกันรู้จักอยู่แล้วนี่แบบนี้ครับอ่ะตัวอย่างนะ อย่างเนี้ยทุกคนรู้จักเห็นหน่ออย่างเงี้ยครับจะรู้จักแต่ไอประเภทหน่อยืดบางทีนี่นี่อย่างเงี้ยครับต้องอธิบายกันเพราะว่ามันมันยืดไปแล้วไง มันยืดไปแล้วนะครับนี่นี่นี่อย่างนี้ครับ ใบมันกว้างแล้วนะ อ่าอันนี้ก็คือผลงานของลุงที่เลี้ยงไว้แล้วนะครับ อ่าท่านใดที่สนใจช่วงนี้ต้องจองนะครับเพราะว่าเนี่ยอ่าเราเลี้ยงไว้ชุดนี้น่าจะเกินห้าเดือน นะเพราะเราทำเรื่อยนะครับทำเรื่อยแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยมีท่านหนึ่งที่จะให้เราไปปลูกอีกพันกว่าต้นพันสองร้อยห้าสิบต้นเนี่ยเราคัดไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้พื้นที่ลุงมันเต็ม นะครับก็คือก็ต้องขอขอบคุณท่านนั้นด้วยนะครับให้เราไปปลูกด้วยเช่นกันนะครับอ้าวโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะตามไปดูที่แปลงด้วยว่าเราไปปลูกเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ช่วงนี้ก็ลุงจะขอเอาขึ้นรถก่อนนะครับ ครับ โอ้อ่านี้รากแน่นมีนอทุกถุงเลยนะครับนี่ดูดินอนอไม่ใช่เฉพาะถุงนี้นะดูดิครับโดยโดยรวมแล้วนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสวยมากครับ ตอนนี้ท่านใดที่อ่าอยากจะได้แบบนี้นะครับก็มีสั่งจองกันมาหลายท่านแล้วนะครับเมษานี่ก็สามร้อยมั่งอ่าคันนี้ห้าร้อยเนี่ยกำลังสวย แต่ถ้าเกิดเราอัดจริงๆก็น่าจะหกร้อยแต่ห้าร้อยกำลังสวยครับเพราะเคยใส่มาแล้วห้าร้อยเนี่ยไซส์เนี้ย ถุงเนี้ยเคยไปส่งเพชรบุรีแต่ถุงริ้วเลย นะครับห้าร้อย คันนี้นะ เสริมแหนบ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ